การออกแบบมาเพื่อการปฏิบัติการในสนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดและการผสมผสานของระบบป้องกันอัจฉริยะ รถถัง T1000 ถือเป็นสุดยอดแห่งอาวุธหนักที่ถูกพัฒนาโดยวิศวกรระดับแนวหน้าของโลก โครงสร้างภายนอกของ T1000 ผลิตจากวัสดุโลหะผสมพิเศษที่ทนทานต่อแรงกระแทกและการเจาะทะลุของกระสุนต่อต้านรถถัง มีระบบป้องกันปฏิกิริยาแบบ active ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธนำวิถีที่ยิงมาจากระยะไกลได้ทันที นอกจากนี้ยังติดตั้งแผ่นเกราะแบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้ตามลักษณะภารกิจหรือภูมิประเทศ รถถัง T1000 ใช้ปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบที่มีกำลังทะลวงสูง สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะพลังสูงได้ไกลกว่า 4 กิโลเมตร และยังสามารถติดตั้งระบบปล่อยขีปนาวุธต่อต้านรถถังจากลำกล้องได้อีกด้วย ระบบควบคุมการยิงของ T1000 เป็นระบบอัตโนมัติที่ทำงานด้วย AI ซึ่งสามารถระบุเป้าหมายคำนวณระยะและยิงได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 วินาที ระบบนี้สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยกล้องอินฟราเรดและระบบเรดาร์ที่ติดตั้งรอบคันรถ เพื่อให้มั่นใจว่าลูกเรือจะสามารถตรวจพบและตอบโต้ภัยคุกคามได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะในสถานการณ์ใด ภายในห้องโดยสารของ T1000 ได้รับการออกแบบอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด มีระบบควบคุมแบบดิจิทัลที่ให้ลูกเรือสามารถควบคุมระบบต่างๆ ผ่านหน้าจอสัมผัสได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศสำหรับป้องกันสารเคมีและชีวภาพ รวมถึงระบบปรับอากาศที่สามารถใช้งานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง การขับเคลื่อนของรถถัง T1000 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลพลังสูง 1,800 แรงม้าที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง และประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ นอกจากนี้ยังมีระบบ